พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ที่นี่อยู่ท่ามกลางเราและอยู่ในเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสำแดงหมายสำคัญของพระองค์
พระองค์โปรดเปลื้องฉัน
ให้ประจักษ์แก่ชีวิตของเราแก่จิตใจจิตวิญญาณของเราทั้งหลาย
ด้วยทำนองเสียงเพลง
และขอพระองค์ทรงปลดปล่อยฤทธานุภาพของพระองค์
พระองค์
ถ้าพระองค์ทรงเห็นว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราควรที่จะเปลี่ยนแปลงและขจัดออกไปขอให้เป็นการงานของพระองค์ที่พระองค์จะทำ
โปร ด ฉันไว้ ด้วยเพลงการช่วยกู
ข้าแต่พระเจ้า
้
ขอพระองค์ทรงให้เราได้มีประสบการณ์ร่วมกับพระองค์
จากศัตรูคุกคราม
ในการประกอบด้วยฤทธิเดชในการเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ทั้งการสำแดงทั้งการเพิ่มพูนในของประทานและลักษณะชีวิตที่เหมือนพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดทำกิจของพระองค์ท่ามกลางเราในบ่ายวันนี้ด้วยเจ้าค่ะ
ทำลายความกลัว สิ้นไป พระองค์ทรงโปรดเปลื้องเรา พระองค์โปรดเปลื้องฉัน ด้วยทำนองเสียงเพลง
และให้ทุกสิ่งที่เราทำนั้นเป็นที่โปรดปรานของพระองค์
พระองค์ โอบล้อม
เราไม่อนุญาตให้อำนาจใดๆก็แล้วแต่มาแทรกแซงและเรารู้ว่า
ฉันไว้ ด้วยเพลงการช่วยกู
ชัยชนะของพระองค์ได้ถูกประกาศ
้
แล้วบนกางเขนและบัดนี้พระองค์จะสำแดงสิ่งเหล่านั้นให้ประจักษ์แก่ชีวิตของเราเราขอบคุณพระองค์
จากศัตรูคุกคราม ทำลายความกลัว
เราฝาก ทุกสิ่ง และเวลา
สิ้นไป
ทุกอย่างไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า
ฉันไม่ใช่ทาสความกลัว
โอเค ไม่เป็นไรจับอยู่
ฉันคือ
เอียงก็ได้เอียง
ลูกของ
มันจะได้ไม่ต้านน้ำเนาะ
พระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัว
ให้เรา เชื่อว่าพระองค์จะ
ต่อไป
ข้าแต่พระเจ้าในนามของพระเยซูคริสต์
ฉันคือ
ขอพระองค์ทรงให้บัพติศมา
ลูกของ
พี่แจ๋ว ในช่วงเวลานี้ ขอพระเยซูคริสต์บัพติศมาเขาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟของพระเจ้าที่จะเทลงมาที่นี่ให้เขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า และไฟของพระเจ้าเทลงมา
ทรงได้เลือกฉันมา ออกจากครรภ์มารดา ทรงรักและเรียกชื่อฉัน ฉันมีชีวิตใหม่ ในครอบครัวพระองค์ ฉันมีสายเลือดพระองค์ทรงได้เลือกเรามา
พระเจ้า
ทรงได้เลือกฉันมา
ขอพระองค์ทรงบัพติศมาเขา ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าและไฟของพระองค์ที่จะเทลงมาที่นี่การประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
ออกจากครรภ์มารดา ทรงรักและเรียก
การเจิมของพระเจ้าเทลงมา
ชื่อฉัน
ไฟแห่งการชำระไหลลงมาที่นี่
ฉันมีชีวิตใหม
เทลง่มา
ในครอบครัวพระองค์
ครอบครองเขา ครอบครองเขา ครอบครองเขา
ฉันมี
ครอบครองเขา
สายเลือดพระองค์ทรงได้เลือกเรามา
การชำระเนี่ย เดี๋ยวนี้
ทรงได้เลือกฉันมา
Fire!
จากในครรภ์มารดา ทรงรักและเรียกชื่อฉัน ฉันมีชีวิตใหม่
ฮาเลลูยา
ในครอบครัวพระองค์
ในนามพระเยซูขอพระองค์ทรงบัพติศมาเขาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และไฟของพระเจ้าได้เทลงมา
ฉัน มี สายเลือดพระองค์ฉันไม่ใช่ทาสฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้าฉันไม่ใช่ทาส ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้าฉันไม่ใช่ทาส
ในนามพระเยซูคริสต์ขอพระองค์ทรงบัพติศมาเขา
ฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อ
ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และไฟของพระเจ้าเทลงมา
ไป ฉันคือ
เทลงมา
ลูกของพระเจ้าฉันไม่ใช่ทาสฉันไม่ใช่ทาสความกลัวต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้า ชนะพระองค์
Fail.
เราไม่ได้เกิดมาด้วยความบังเอิญ เราเกิดมาเพราะความตั้งใจ พระเจ้าทรงตั้งใจให้เราได้เกิดมา เราเป็นลูกของพระองค์เรามีคุณค่า
ล้น ล้นด้วยพระวิญญาณ
เราเกิดมาเพื่อที่จะให้แผนการของพระองค์สำเร็จ
ญาณ จิตใจร่างกายครอบครอง
ทรงแยกทะเลเพื่อฉันจะเดินข้ามไป ได้ ความกลัวจงหายในรักพระองค์ พระองค์ช่วยกู้เพื่อฉันจะลุกขึ้นร้องฉันคือ ลูกของพระเจ้าทรงแยกทะเล โอ้ ทรงแยกทะเลเพื่อฉันจะเดินข้ามไป ได้ ความกลัวจงหายในรักพระองค์ พระองค์ช่วยกู้เพื่อฉันจะ
ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และไฟของพระองค์ที่จะไหลลงมาเหนือเขา
ลุก ขึ้น ร้องฉันคือ
การเทลงมา
ลูกขอ
เกิดขึ้น
งพระเจ้าทรงแยกทะเล
Fire
ทรงแยกทะเลเพื่อฉันจะเดินข้ามไป ได้ ความกลัวจงหายในรักพระ
ข้อศอก fail fail
อง พระองค์ช่วยกู้เพื่อฉันจะรู้ขึ้นร้องฉันคือ
หมด การเจอ
ลูกของพระเจ้าฉันคือลูกของพระองค์
ครับ
ฉันคือ ลูกของพระเจ้า ฉันคือลูกของพระเจ้า ฉันคือ ลูกของพระเจ้า ฉันทาความกลัวต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัว ฉันคือ ลูกของ พระเจ้า ฮาเลลูยา